สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ ไอ ที Square นะครับ หลักสี่ อ่า เดี๋ยวมาเดินเล่น เค เอฟ ซี เขาบอกว่ามี ของขาย ของกินอะไรเงี้ยนะ อันนี้อยู่ชั้นล่างนะครับ มีอะไรแบบ มีอะไรขาย มีอะไรกินบ้าง ลองเดินดู ว้า ร้านอาหาร เสื้อผ้า มีร้านอาหาร มีเสื้อผ้าแบบเยอะแยะเลย ตรงนู้นมีโซนของกิน โอ้ ชาใต้ เป็นร้านชาใต้ เป็น ทาโกยากิ ตรงไหนอะนู่นไง นู่นปะที่เป็นโซนของกินอะ อันนี้ร้านอาหาร จะมีแบบร้านอาหาร ร้านของกินทั่วไปนะ อยู่ชั้นล่าง ไหนอะ อ๋อ ก็เป็นร้านทั่วๆไปอะทุกคนนี่ อืม ร้านข้าว ร้านน้ำปาน ส่วนด้านนี้ก็มี เดี๋ยวขอแบบเดินดูก่อนนะ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างตรงนี้ เหมือนจะมีของขายอยู่ข้างหน้านะ อ๋อ ชาวดอย นี่ร้านข้าว แต่ตอนนี้มันแบบทุ่มหนึ่งแล้ว เราไป เดินเล่นที่อื่นมาแล้ว แล้วก็มาทางนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่ามันจะมีงานขายของอยู่นะ เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน เอส เอ็ม พี ไหนอะ หรือว่าเขาอยู่ชั้นบน ร้านอาหาร อ๋อไม่นี่ อันนี้มันเป็น ร้านขายของแล้วนี่ มันต้องไปทางไหน Food and Bakery ราชก๋วยเตี๋ยว วราพรสเวนเซ่น อันนี้เป็น ร้านกาแฟ ร้านกาแฟพันธุ์ไทย อ๋อ อ้าว ทางออก เดี๋ยวขอดูกันว่า มันอยู่อีกมุมหรือเปล่า ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสอง ชั้นสองเป็นโซน ขาย เอ่อ ขายเสื้อผ้า ซ่อมซ่อมมือถือเป็นโซนอิเล็กทรอนิกส์ <laughs> ไหนอะ เขาบอกว่าจะมีขายของ หาไม่เจอ ตรงโซนแถวนี้หรือเปล่า ไม่มีนะฮะ วันนี้มีแบบขายเสื้อผ้าด้วยอะ เต็มเลย สามร้อยห้าสิบ สองร้อย อู้ดูโซนเสื้อผ้าเยอะมาก นี่ ขายเสื้อผ้า อ๋อ แล้วก็มีแบบไดโซะมี อะไรอยู่นะจริงๆคือตอนนี้ เขาบอกว่ามันจะมีงานขายของนะวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเราก็เลยแบบว่าเอ้ยลองมาเดินสรุปก็คือหาไม่เจอ <laughs> นี่อุ้ยเสื้อผ้าเยอะมากเลยอะ ห้าสิบบาท ร้านแผ่นเพลง อ๋อทางด้านนี้ก็ เป็นร้านเสื้อ ชั้นนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะแล้วก็โอ้มีโออิชิด้วยอะ โออิชิบุฟเฟ่ โอ้ อ๋อร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยทุกคน เห็นปะ แล้วว่าเขาน่าจะจัดแต่ว่าจะจัดอยู่ตรงอื่นน่ะ <laughs> น่าจะไม่ได้เป็นในห้างปะเพราะว่าในห้าง ไม่มี ก็อาจจะต้องไปกิน ข้าวชั้นล่าง นี่ หมด ก็ไม่มีนะ อันนี้เป็นแบบโซนขาย ขายของทั่วไป นี่ ไอทีสแควร์ เนี่ยดูชั้นบนก็ไม่มีชั้นบนก็จะเป็นแบบซ่อมมือถือ นี่เห็นปะ นี่ อลังการอุ้ยไอทีซิตี้ อยากได้กล้องอันนั้นน่ะกล้องที่เป็นกล้องของเล่นน่ะไม่รู้ว่าที่นี่เขาจะมีขายหรือเปล่า อ๋อขึ้นมาชั้นนี้ชั้นสอง ชั้นสองเนี่ยจะเป็นมีโซนของเล่นด้วยอะ โซนเด็กเล่น ธนาคาร นู่นมิสเตอร์ ดี ไอ วาย อยู่ฝั่งด้านนู้น มีมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ด้วย อ๋อ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย แล้วโหนี่ด้านนี้ก็มี นี่ของขายเยอะเลย เป็นแบบโซน อ่าไอทีเป็นโซนคอม ด้านบนไม่มีอะไรด้านบนเงียบๆ ธนาคารตอนนี้เราลงมาชั้นล่างแล้ว โอ้ ร้านรองเท้าอุดมเอก ส่วนมากเป็นร้านเสื้อผ้าเนาะชั้นนี้ เต็มเลย เราต้องเดินลงด้านล่างลงไปชั้นล่างสุดไปหาข้าวกินก่อน ตู้คลิปตุ๊กตา อ๋อตรงนั้นก็คือเป็นแบบ ร้าน แว่น ร้านเสื้อผ้านี่เราต้องลงตรงนี้ เพราะว่าชั้นนี้ ชั้นนี้ไม่มีอะไรแล้ว นี่ ชั้นล่างสุด <laughs> ลงมาชั้นล่างสุดมาหาของกินดีกว่า ชั้นล่างมีอะไรเชสเตอร์ อ๋อนี่มีเชสเตอร์อยู่ตรงนี้ ยาโยที่เรามา อุ้ยนี่ไงโซนนี้ของกินเยอะมากเลย เป็นโซนชั้นล่างนะ ขนมปัง กาโต้ร้านน้ำ ส้มตำนะร้านข้าว อ๋อก๋วยจั๊บ ซื้อไปแล้วก็ไปนั่งกินตรงนี้ได้เนี่ย ของกินแบบเยอะแยะเลยทุกคน อาหาร ส้มตำอืม เดี๋ยวขอเดินดูตรงนี้ก่อน อันนี้อะไรอ่ะขนมหวาน โอ้มีมันทอดกล้วยทอด แล้วมักจะเป็นแบบของกิน อันนี้ก็ขนมเหมือนกันขนมเบื้อง อันนี้ก็ขนมหวาน เธอรู้ไหมว่า ทำไมฉันถึงเดินหาร้านไม่เจอ เพราะว่า เขามีสิบแปดธันวาเขาไม่ได้มีสิบแปดพฤศจิกา <laughs> เป็นบ้ามากมาผิดวันอุ้ยขนมปังอ่ะน่ากินจังเลยเดี๋ยวซื้อขนมปังแต่ว่าคนขายไม่อยู่ มันเท่าไหร่ อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะนี่ เออแต่ว่าเจ้าของไม่อยู่อ่ะทำไงดี อยากซื้อขนมปัง มาเดินหาของกินแล้วล่ะทุกคนเพราะว่า เรามาผิดวัน ขออนุญาตไปหาข้าวกินก่อน นี่ไง นี่ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่มี ร้านข้าวเยอะแยะเลยอันนี้เป็นอะไรอะราดหน้าไม่กินไม่เอาไม่เอาไม่เอาราดหน้า ข้าวผัดกระทะเหล็ก ก๋วยเตี๋ยวไก่ อ๋อเนี่ยเขาจะมีแบบที่นั่งให้เรานั่งกินตรงนี้ สบายๆข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกระเพรา ครัวชวังข้าวคลุกกะปิ ข้าวขาหมู ทุกคนแล้วก็ นะ สรุปก็คือมาผิดวันงานเขาเริ่มสิบแปดธันวาแล้วแต่เรามาสิบแปดพฤศจิกาขอบคุณมากจ้ะ นี่ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเป็นข้าวผัด น้ำพริกกะปิปลาทูนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปซื้อขนมต่อ กินข้าวแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปดูขนมปังตรงนู้นน่ะ แต่ว่าตอนที่เราดูเมื่อกี้เขาไม่อยู่ไง ร้านขนม นี่ ร้านเครื่องสำอางเยอะแยะเลย อันนี้คือชั้นใต้ดินของ ไอ ที Square นะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่น มันจะอยู่ตรงนี้ เหมือนจะอยู่โซนทางนี้นะเมื่อกี้อะ นี่ ร้านเสื้อผ้า เอ้าเขาปิดไปแล้วมั้งนะ เออ ไหนอะ ทุกคน <laughs> เราไม่ได้กินแล้วเพราะว่าทุกอย่างเขาเก็บหมดแล้ว ตอนนี้ทุ่มครึ่งไปเดี๋ยวเราออกไป นอกห้างนะฮะ ไป นี่เลย นี่บรรยากาศห้าง ไอทีสแควร์ หลักสี่นะครับด้านที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีหลักสี่นะครับแล้วก็นี่ ไอทีสแควร์ คือห้างเขาอาจจะแบบไม่ได้มี กระจกอะไรคือมองจากข้างนอกอาจจะแบบว่า เหมือนแบบ มืดๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันอยู่ด้านในนะ คือเราต้องเดินเข้าไปด้านในคือด้านในเขายังเปิดห้างอยู่นะคนไม่ไม่ได้ปิดนะห้างเขาไม่ได้ปิดนะห้างเขายังเปิดให้บริการปกตินะสามารถเข้าไปแบบชั้นล่างชั้นใต้ดินเนี่ยก็จะมีแบบ food court มีของกินมีแบบร้านค้าอะไรเยอะแยะเลยนะฮะชั้นสอง ก็จะเป็นแบบโอ้ยมีมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มีร้านอาหารอะไรต่างๆเยอะมีแบบขายมือถือซ่อมมือถืออะไรแบบเยอะแยะมากมาย นี่เลยบรรยากาศประมาณนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ นี่เลยนะยี่สิบบาท